ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มายืนอยู่บน วัดเล็กๆที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆที่เมืองกะลอ รัฐฉาน ประเทศเมียนมาครับ ที่นี่ก็ จะ มีการปลูก มัสตาร์ดดอกมัสตาร์ด นะก็เขาปลูกตามเนินเขาเนี่ยแหละครับแล้วก็ ออกดอกก็สีเหลืองสลับเขียวกันสวยงามทีเดียวนะครับ ผมก็มายืนชมอยู่สักพักแล้วล่ะครับ มีเกวียนเก่าๆจอดอยู่ด้วย แล้วก็ที่วัดเขาก็เปิดเพลงพม่านะ แหมเพราะเชียว มาเซฮัลโหลทักทายกันหน่อยนะครับ ก็ มาเที่ยวรัฐฉานไทยใหญ่อะครับที่นี่เนี่ยมีความสวยงามแบบไม่น่าเชื่อเลยว่าอยู่ใกล้ๆประเทศไทยแค่นี้เองแล้วก็ว่ามันที่เนี่ยมันสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 1,400 กว่าเมตรซึ่งอากาศแถวนี้เนี่ย จะเย็นทั้งปีเลยเพราะเขาก็จะปลูกไม้เมืองหนาวแล้วก็ที่เมืองกะลอเนี่ย เคยเป็นสถานที่ตากอากาศของพวกชาวอังกฤษสมัยที่อังกฤษมาปกครองพม่าเพราะฉะนั้นเมืองกะลอก็จะเป็นเมืองตากอากาศนะครับ การที่มาจะไปเที่ยวเมืองกะลอเนี่ยก็นั่งเครื่องบินมาลงที่เฮโอแล้วก็นั่งรถต่อมานิดเดียวนั่งเครื่องบินจากเฮโอก็มันจะมีเครื่องบินจากย่างกุ้งมาเฮโอถ้าจากประเทศไทยมาต่อหนึ่งต่อก็ประมาณ6ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาบอกว่ามันเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองพม่าเลยนะเนี่ยที่เนี่ย เอาไม่เชื่อก็ดูเอาเองแล้วกันนะ โอ้ สวยปะล่ะ สัญญากับตัวเองว่าต้องมาที่นี่อีก สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวไว้ดูรายละเอียดกับ คลิปเที่ยว ไทยใหญ่ เมืองกะลอรัฐฉานเนี่ยนะครับผมจะมีสถานที่สวยๆเยอะมากเลยอ่ะ บางทีเราก็นะใกล้เกลือกินด่างเราไม่รู้หรอกว่าที่พม่านะมีอะไรสวยๆแล้วก็ดีๆเยอะเลยอ่ะ อยู่ใกล้แค่นี้เองอ่ะ ดูสิ โอเคนะครับสวัสดีครับเราไว้เจอกันนะครับ